โออิชิ
ชิมอน เร็ว
เออนะเล่นกับชิม่อนดีกว่า
คนที่เตบอกว่าน่ารัก
ไม่อยากเล่น
ก็ต้องน่ารักอยู่แล้วป่ะเพราะ
ไม่อยากเล่นกับชิมอน
เพราะว่าชิม่อนชิม่อนอ๋อนี่ไงมันกดมา ชิม่อนจริงไหมเนี่ย
ชิมอนเอเ
ชิมเมอร์ลูกแม่
ยัง
อุ้ย
อยู่โออิชิเหรอ
ไฮ
จริงอ่ะ
สวัสดีครับพี่เป๊กผลิตโชค
อุ้ยงง
อยู่โออิชิเหรอครับ
คนนี้บอกให้พูด นี่บอกให้พูด
คนนี้บอกให้พูด
อยู่โออิชิเหรอ
ครับมามา
ใช่
ชิมเมอร์
ชิมมา
อุ้ย
โอ้ยไม่เห็นกล้องเลย
ทำไมหน้ามันอ้วนเหมือนกันเนี่ย อ้วนอยู่แล้ว แม่
ดี
ส่งรหัสกันหรือยังครับวันนี้
อุ้ย
ส่งรหัสกันหรือยังครับวันนี้
เออ
ส่งกันหรือยังครับ
ต้องภาษาไทยสิวันนี้ส่งหรือยัง
ให้กันด้วยขวดหนึ่ง
พี่ท็อปปิ้งเก่งจัง
ส่งรหัสกันหรือยัง
ส่งมาเยอะๆนะ น้องการ
พี่ท็อปปิ้งเก่งจัง
เออยัวยัวจ้า
กินยั่วๆเหรอ
ดีดี
น้ำผักโยนว่ะ
เราเก็บ
ถ่ายเรื่องอะไรพี่กัน
อะไรนะ
ถ่ายเรื่องอะไรอ่ะ
ทฤษฎีไง
จะดีจีบใคร
อือฮึ
เรียกพี่ลีมาหน่อย เรียกพี่ลีมาหน่อย
อะ
พี่ลีพี่ลี
พี่ลี มีคนเรียก โอ
อโน
้ ยโอ้ยรำ
เหยียบดินน้องอีกแล้ว
โอ้ย
เด็ดยั่วๆจ้า
โอ้ยคนแมนเลย
ยูนแมนเลย
เอานอนอนี่นอนอ
สวัสดีครับ
นอนอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กันยิ้มคือหน้าหน้าแป้น
ครับ
สวัสดีครับ
อีเจก็คือไปอันนี้เหรอ อันไหน
พี่เจไปไหมแค่นี้
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้รีดูตัวใหญ่อะ
เฮ้ยเสื้อพอง
ไม่คิดไม่คิด ไม่ทำงานทำการกันแม่ยุ้ยเอาแล้ว
ทำไมนะ
เปล่าเปล่าไปอ่านสคริปต์ต่อแล้ว
อืมบ๊ายบาย
จะเล็กไหม
อย่าเพิ่งเรื่องนี้อุ๊ย
ใครอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย
อย่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อยากเห็นไม่เห็นหาไม่เจอครับ
พี่เสือเรียกพี่เสือ
เอ้ยพี่เสืออีลีอีลีอีลีพี่เสือ
งง
ไม่
มองไม่เห็นนะน้องกัน อ่า เออ
ไปแล้วดีกว่า เออเออกลับกล้องผิดกลับกล้องผิดกลับกล้องผิด กลับกล้องผิดกลับกล้องผิดกลับกล้องผิดทำไงอ่ะพี่ไม่ไม่ไม่ทำไงอ่ะ
เออถูกแล้วเออ
นี่ไง
อุ้ยน่ารัก งานโวยวาย
พี่หนุ่มเป็นอะไรอุ้ย
เออ
กะปิ
เสือเสือเสือกะปิกะปิเสือ เออ
ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ
อย่าห้าวได้ปะ
ตอนนี้กันกำลังกิน เราจะเปิดตัวน้องบอมนะครับ น้องบอม มานี่ น้องบอม
ครึ่งถ้วยอ่ะจากครึ่งถ้วยอ่ะตอนเนี้ยมัน
กินกินเก่งมากเลยอ่ะ
ก็คือจะซี่แหลกแล้ว
กินจน คลอดแล้วอ่ะ
เข็ดฟันไหมเอาจริงเวลากินแบบ
จากครึ่งถ้วย
นี้มันเข็ดฟันมากเลยนะลูก
แม่หยีนะครับ ที่กองเป็นคนทำ น้ำจิ้มอันนี้ให้กันกินก็เลยอร่อย
มาก ยั่วยั่วจ้า
จากหนึ่งถ้วยก็คือหมด
ครับลูก ยัง
พี่ภูเปิดเพลงใน YouTube เหรอ
ทำไมอ่ะ แล้วชั้นสามอ่ะเราชั้นสามถ่ายอยู่ ก็นี่ไงตรงเนี้ย
ปะปีนอนนะ
ซูมได้ไหม
นี่ไง
พอเหนื่อย
พองวง
ง่วงแล้ว
หวยงวง
งวงนะ
หวยงวง
แกะออก
อุ้ย
ทำเป็นสั่งเว้ย เขาต้องทำเป็นสั่งมันถึงจะเนียน
อันนี้มันแบบเนียนจนไม่มีหน้าเลยนะ
จมูกหาย
พี่บอยอยากกินเหรอ
ทำ
ไหน
พี่บอยอยากกินมะม่วงอ่ะ
มาหน่อยจ้า
บอยมาสิบอยมาเยี่ยมสิจ๊ะ
มาจอยหน่อยมาจอยหน่อย
พี่บอยมาหาที่กองสิจะได้
มาจอยหน่อย
บอยมาสิจ๊ะ
มีอีกสิบถ้วยรีบๆเลย
อยากกินก็มาสิจ๊ะบอย
มาเร็วมีอีกร้อยถ้วย
เช็ดแป้ง
แล้ววันนี้อาหารกลางวันเป็นอะไรรู้ไหมครับ
เออ
เป็นส้มตำ
ตำเองไหม
ตำเอง
ตำเองตำเอง
ทำเอง
น้องบอมตำให้กิน
ตำเอง
ทุกคนฝากเลยนะครับทฤษฎีจีบเธอเดือนหน้าหน้าอุ้ยเร็วมาก
สภา ตาเหลือกมากลูกใช่ครับ
แล้วเหรอ
เนี่ยจะเมษาแล้วนี่ไง
ผม ใช่
เมษาพฤษภาเนี่ยเมษา
เนี่ยเมษาแล้วแล้วก็
เมษาจะต้องไปขึ้นรถกระบะ
พฤษภา
ก็คือทางนี้ตาเหลือกแล้วจ้า
ทุกวันที่ on air ต้อง
ทำไม
ทวิตแล้วก็แฮชแท็กทฤษฎีจีบเธอด้วยนะ
ต้องขึ้นที่หนึ่ง
แพรวา หยิบโทรศัพท์ให้โอ้โหหัวฟุบแล้ว หยิบ
แค่
ให้
โทรศัพท์
ว่า
ให้คุ้มค่ากับน้ำตาของเธอ
อุ้ย อย่าหัวฟูหยิบโทรศัพท์ให้หน่อยสิ
ใส่เสื้อลายเสือ
ในถุงเนี่ย
น้ำตา
ถุงขาวเนี่ย
ไม่ได้ปี
ปะปีหลับครับ
ขับไปได้เลย
จะไปอะไรดูไว้แล้ว
จ้าพี่นมก็เหมือนหลับอยู่ขนาดไม่ได้หลับ
คนเยอะ เหมือนอันนี้เลยเหมือนแอนนาเบลเลยอ่ะ แอนนาเบล
ฉันคือผี
ลองกินนี้
ดีปะ
ก็ดีไม่ดีจาก
มาก หมดถ้วยแล้วอ่ะ
จากคุณคูณจะหมด
มันเป็นมะม่วงมะม่วงอะไรมะม่วงเปล่า
ท้องจะพังแล้วนะ
โหด
แม่หญิงทำ
กินเป็นน้ำซุปเลย
น้ำจิ้ม
มะม่วง
อ่ะกัน
เผ็ดปะ เออแทนกันเนี่ย
ไม่อร่อยหรอกนะชอบรสชาติแบบนี้ ก็จิ้มไม่ดี
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
กาไม่เปรี้ยว
บอมจะตำให้เลย
ดูก่อนว่าใครมาแอบดู
กล้าจะไม่เปรี้ยว คิวยังไม่กลับมาเลยกินเลย
เฮ้ยแป๊บนึง
พี่บายกินยัง แต่คิวไม่กลับมาเลยนะ
ดีเอิร์ธดีเอิร์ธจิ้มดิ
นี่หรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวบอกว่าไม่อ่ะไม่เหลือแล้ว เอาอะไรมาจิ้ม
ม่วงแล้วแหละถ้าจะเปรี้ยวหน่อย
มะนาว กินได้แต่ว่ากินเป็นสดเป็นช้อนแบบน้องคือแบบ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยพี่ไมค์ลองลองดูแค่อันนี้อันหนึ่งขอขอลอง
ไม่ไหว ไม่แต่คืออันนี้ไม่นี่คืออะไร
ไม่ อยากให้กินรสชาติไม่ไม่เปรี้ยวแต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะไม่เปรี้ยว
อันนี้มันเปรี้ยวกว่าอันเหลืองอีก
คลุกจุกจุก โอ้ยกูเสียวลงบทฉันมากเลย
ยั่วยั่วจ้าด้วย อืมดูแล้วพี่
หน้าเราเปรี้ยวมาก
น้องผมร่วง
กันนั่นล่วงก่อนเลยตอนนี้
แกล้งปากปีโหสงสารปาปีปาปีไม่ค่อยได้
ใช่
แต่งหน้าดีกว่า
นอน
แต่งหน้าเป็นตาจริงๆ
มา slate ครับตากล้อง
พี่ซาพี่ซาเบาเพลงให้หน่อย
อยู่ใกล้กับเธอ
ถ่ายมันถ่ายนี่ถ่ายบนหัวนี่
Set and action.
ไปแล้วดีกว่า
ไป